เนี่ยแนะนำเลยนะ ข้อแรกเลยคือหายใจเข้าหายใจออก อาตมาเทศ10ข้อ11ข้อไปแล้ว วิธีปฏิบัติเลยนะวิธีทำใจรักษากายรักษาจิต อยู่ในโหมดปฏิบัติธรรม สายวัดอัมพวันนะไม่อย่าไปบวกสายอื่นนะ เดี๋ยวสายอื่นเฮ้ยไม่ได้สอนอย่างนี้เดี๋ยวไปขัดกันเอาสายวัดที่บันวัดอัมพวัน11ข้อเนี่ยก็คือข้อแรกเลย วางตัวตนไว้หน้าวัดก่อน อย่าเป็นคนชาล้นถ้วย ชาล้นถ้วยหมายถึงคนที่มี ทิฏฐิมานะ อาตมาเทศไว้ข้อหนึ่งก็คือ ทิ้งความเป็นมนุษย์สัญญา อันนั้นสูงอันนั้นละเอียด เทศไว้ในคลิปเนี่ย สัญญาความเป็นมนุษย์มันก็เมื่อมีมนุษย์สัญญาคุณก็ติดในรักโลภโกรธหลงคุณวางไว้หน้าวัดก่อน คุณวางได้ปุ๊บคุณเดินเข้ามาวัดคุณเป็นเทวดาเลย เพราะจิตคุณสูงอ่ะสูงกว่ามนุษย์อ่ะ เพราะมนุษย์สัญญามันถูกวางไว้แล้ว ไม่เอาเรื่องทางบ้านที่ทำงานญาติพี่น้องหนี้สินอะไรคุณไม่เอามาหรือวางไว้หน้าวัด คุณเดินเข้ามาแบบเหมือนกับคนเกิดใหม่บริสุทธิ์ คุณเป็นเทวดาแน่นอนนี่คุณยังไม่ได้ปฏิบัตินะ ยังไม่ได้ปฏิบัติเลยนะ จิตตรงนั้นแหละคุณอ๋อจิตเทวดาเป็นแบบนี้นี่เอง นะครับข้อแรกเลยนี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็ฝึกกำหนดให้เป็นก็คือ ดูสภาวะ หายใจเข้าพองหายใจออกยุบมันมีจริงไหม จะดูตรงไหนถึงจะเห็นดูที่ทรวงอกครับหายใจเข้า นะมันต้องพองแน่หายใจออกไม่มียุบครับถ้าคุณดูที่นี่แต่ถ้าคุณดูที่ท้องหายใจเข้าอาจจะยุบ เพราะมันเขม่วท้อง นะครับดูพองดูยุบให้ดูที่หน้าอกก่อน ดูสภาวะก่อนหายใจเข้า ปั๊บ ลมมันเข้าไปในปอดปอดต้องขยายมันต้องพองแน่นอน แล้วพอคุณหายใจออกมันจะยุบ อ๋อพองยุบอย่างนี้ถ้าไปดูที่ท้องไม่ชัด คำว่าเห็นชัดอีกอันหนึ่งในเรื่องการปฏิบัติ เห็นเนี่ยมันไม่เห็นหรอกเราหลับตา แต่มันเป็นความรู้สึก ความรู้สึกมันชัด แปลคำนี้อีก เยอะครับหลายคำครับพวกปฏิบัติ ดังนั้น10ข้อเนี่ยกว่าจะเข้าใจเนี่ยอย่าเพิ่งปลงใจเชื่อเนี่ยคุณต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง แม้แต่คำพูดอาจจะพาคุณหลงทางได้ นะครับ การเห็นเนี่ยนั่งแล้วเห็นไหม อาตมาบอกไม่เห็นอะไรไม่เคยไม่เห็นอะไรเลยแต่รู้สึก ประสาทสัมผัสเราดูที่ประสาทสัมผัสทั้ง6เนี่ยทวาร6มันจะคมขึ้นพอคุณเริ่มสมาธิดีมันจะ รับได้ไวรับได้เร็ว แล้วคุณจะตกใจคุณจะกลัวคุณจะแปลกใจ แต่การรับได้เร็วและคุณดับได้เร็วเนี่ย ถือว่าคุณรอด คุณผ่าน แต่รับแล้วดับช้าดับแล้วก็ อุปาทานฟุ้งอย่างนี้ แล้วก็ตามไปดูอีก นะครับมันจะขัดกับ10ข้อนี่เลย คุณจะเบรกตัวเองไม่ได้เลยเพราะคุณเริ่มจะเชื่อกันไปครึ่งแล้ว ฟังให้ชัดนะครับฟังให้ชัด คุณปฏิบัติธรรมคุณหลับตามันเหลือแต่ความคิดแหละ ถ้าคุณตามดูความคิดเนี่ย คุณ มันเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะ พร้อมจะเชื่อแล้วถ้าถูกใจเราใช่เลยอะไรปุ๊บเอาเลยเนี่ย เชื่อเพราะข่าวลือเชื่อเพราะไอ้โน่นไอ้นี่ ว่ากันมาใน10ข้อเนี่ยเลย คุณปฏิบัติใหม่ๆเนี่ย คุณต้องเอา10ข้อนี้ตั้งไว้เบรกตัวเองก่อน ดึงตัวเองกลับมานะครับ10ข้อนี้สำคัญ อันนี้ไม่ละเอียดอาตมาหาละเอียดไม่ได้แต่มันในอาตมาเคยเห็นใน Facebook ในอะไร ใน Google เนี่ย เขาเรียกว่า อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อ10อย่างของพระพุทธเจ้าคุณไปพิมพ์คำนี้เดี๋ยวมันขึ้นมาเลย แล้วเขาจะอธิบายได้ละเอียดมาก ตัวนี่แหละเหมาะสำหรับสายสติเลยครับ ถ้าสายสมาธิในดิ่งไปแล้วคุณจะไม่มีตัวดึงกลับไม่มีตัวเตือน ไม่มีตัวทัก นะครับถ้าสายสติต้องมีตัวเตือนมีตัวทักมีตัวสังหรณ์ มีตัวฉุกคิด นะดังนั้นอย่าเพิ่งปลงใจเตือนนี่ ตัวฉุกคิด เรื่องของคนฉลาดนะครับ อันนี้คือคนฉลาดนะครับจะเป็นนิสัยแบบนี้ นิสัยของคนฉลาด ครับเดี๋ยวตอบคำถามเดี๋ยวเสียงไม่มีเดี๋ยวจะเลิกเร็วหน่อยนะ ใครจะลุกเข้าห้องน้ำ